สวัสดีครับ ผมหมอเอแพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรัง อยากให้ผิวสวยใส ผิวชุ่มชื้นกลับมาไวๆต้องทำอย่างไรนะครับ หลายท่านเลยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเองนะครับ เรื่องของผิวพรรณ ที่ เมื่อก่อนเราเคยสวยเราเคยสดใส แต่ณวันนี้นะครับอาจจะอายุค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องของท้องผูกเรื้อรัง รวมถึงตัวริดสีดวงทวารเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม ผิวของเรานั้นมันไม่สวยใสเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ชุ่มชื้นเหมือนเดิม เอ่อแล้วนะครับบางครั้งนะครับหลายท่านที่จะเจออยู่ก็เรื่องของผิวหน้าหรือฝ้ามันเริ่มมา โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เริ่มทำงาน แล้วก็เริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับ จากที่วัยรุ่น วัยทำงานนะครับวัยมีครอบครัว แล้วปัญหาต่างๆก็จะเริ่มตามมา ผิวก็จะแห้งมากขึ้นมากขึ้น ท้องผูกก็ตามมา หรือบางท่านเลยถึงไปเรื่องของริดสีดวงทวารเลยนะครับ ในไลฟ์นี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงกันมาเจาะลึกกันนะครับว่า แค่เรื่องของท้องผูกเรื้อรังริดสีดวงทวารมันไปเกี่ยวข้องกับความชุ่มชื้นผิวของเรา ผิวที่มันไม่สดใส ผิวมันแห้งมากหรือแม้กระทั่งมีฝ้าที่หน้าขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันสัมพันธ์กันอย่างไร แล้วเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ผมก็จะค่อยๆเล่าให้ท่านฟังนะครับนะฮะ ทุกอย่างนะครับมันมีที่มานะหลายท่านเลยนะครับที่มารักษากับผมในเรื่องของโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรัง สิ่งที่ผมเจอเจอนะครับ พอเรามองไปที่ค่าเลือดนะฮะมักจะมีภาวะเลือดค่อนข้างจางนะครับ เลือดค่อนข้างจาง แต่ว่าไขมันบางท่านก็อาจจะเริ่มปิ่มสูงหรือสูงนะหรือบางท่านก็อาจจะไม่สูง แต่สิ่งที่ผมเจอเจอนะครับ ก็คือในเรื่องของความเข้มของเลือด หรือว่ามีภาวะเลือดออกไปทางจาง หลายท่านไปตรวจเลือด ก็อาจจะบอกว่าเลือดไม่ได้จางนะคุณหมอ แต่ว่าพอเราเจาะลึกลงไปนะครับ ในเรื่องของฮีโมโตคริตฮีโมโกลบิน ดูเรื่องของความเข้มเลือดโดยละเอียด เราก็จะพบว่าตัวความเข้มเลือดนั้นนะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำหรือออกไปทางค่อนข้างจะเลือดจางนะครับสองภาวะนี้นะครับเพื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดเราจางนานๆหรืออ่าแล้วก็มีภาวะไขมันค่อนข้างสูงนะครับนะก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยมีภาวะไขมันในเลือดสูงก็ได้ แต่ตอนนี้อาจจะลดลงมาแล้วนะครับ หรืออ่าค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับไขมันนะฮะ พอสองภาวะนี้นะครับมันเกิดขึ้นในร่างกายของเราตลอดเวลาเกิดขึ้นติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น มันจะส่งผลให้ตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นเริ่มกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับ ถ้า ตัวภูมินะฮะ ปกตินะฮะตัวภูมิในร่างกายของเรานะครับ ก็มีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรา แต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่ภูมินั้นนะครับภูมิในร่างกายของเราแล้วของเรานั้นนะครับกลับมาทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับมันจะปวดเมื่อยตัวไปเรื่อยๆปวดเมื่อยตัวไปเรื่อยๆนะครับ นะเราบางท่านบางท่านก็จะเรียกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ทำให้เราปวดเมื่อยตัวปวดตามร่างกายเป็นไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวภูมิในร่างกายของเราเริ่มกลับมาทำลายตัวผิวหนังของเรานะครับผิวหนังของเราก็จะเกิดการอักเสบนะเกิดการอักเสบแล้วก็บางครั้งนะครับเราก็มีการ แพ้ง่ายเป็นผื่นคันแพ้ง่ายนะครับแล้วก็บางครั้งเกิดที่ใบหน้าของเราใบหน้าของเรานั้นก็จะ มีการอักเสบขึ้นมาหรือเกิดความร้อนขึ้นมาเรื่อยผิวหนังผิวหน้าของเราก็จะเกิดก็ค่อยเกิดฝ้าขึ้นมานะครับถ้าตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายตัวอวัยวะภายในของเรานะปอดตับม้ามไตโดยเฉพาะตัวหัวใจกับไตแล้วก็สมองนะฮะในภาวะนี้นะในภาวะที่ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัว ผิวหนังของเราผิวหนังของเราแล้วก็ตัวอวัยวะภายในของเราผมเองก็จะเรียกว่า ภาวะร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงรูมาตอยด์หรือ เอส อ่าเป็น โรคพุ่มพวงหรือ เอส แอล อี นะครับทำลายตัวผิวหนังกับระบบอวัยวะภายในของเรานะฮะจะเรียกว่าร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงหรือ เอส แอล อี เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราผมเองก็จะใช้คำว่าร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับใช้คำว่ามีแนวโน้มก่อนนะครับในระยะแรกๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายของเราตัวค่าแลบเองนะจะยังไม่ชัดเจนเราตรวจจะยังไม่เจอแต่ว่ามันจะมีเฉพาะอาการของเราที่เป็นอยู่นะครับเป็นอยู่แสดงออกมาให้เราเห็น นะเวลาที่ตัวภูมิในร่างกายของเรานะครับทำลายตัว อวัยวะภายในตัวข้อต่อของเรานะครับรวมถึงตัวผิวหนังของเราสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายของเราจะเกิดการอักเสบภายในขึ้นมาจะเกิดเกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเรานะครับพอร่างกายของเรามีการอักเสบก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาในร่างกายของเราสิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้บังคับให้เรานั้นให้ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำเยอะแล้วก็ดูดซับความร้อนก็ฉี่บ่อยๆดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อย ตัวเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอก็จะเกิดร่างกายเราก็จะเกิดตัวปากของเราก็จะเกิดการร้อนในเป็นแผลร้อนในปากบ่อยๆนะเกิดแผลร้อนในปากบ่อยๆแล้วก็อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปถ้ามีรสเผ็ดร้อนนะครับพวกพริกพวกขิงข่าตะไคร้นะครับพวกกระเทียมนะฮะหลายท่านเลยนะครับที่ เคยทานเผ็ดได้ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็พอถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับที่ร่างกายเราเสียสมดุลเลยเราจะเริ่มดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะนะครับแล้วก็ ฉี่บ่อยนะครับพริกขิงข่าตะไคร้นั้น จะเริ่มทานได้น้อยลงหรือทานเผ็ดได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับอันนี้เป็น กลไกในร่างกายของเราที่มันเกิดขึ้นจริงใน คนไข้นะครับนะน้ำนะครับก็จะดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะฉี่ออกบ่อยๆน้ำนะครับมันจะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราเพียงพอนะครับมันก็จะเกิดการท้องผูกนะอุจจาระเราจะแข็งแล้วเกิดการท้องผูกท้องผูกขับถ่ายยาก นะครับพอ อุจจาระที่มันแข็งนะครับบาดตัวปลายลำไส้ใหญ่ของเรานานเข้านานเข้าสิ่งที่ตามมาก็คือหลอดเลือดบริเวณนั้นก็จะเกิดการอักเสบพอเกิดการอักเสบเสร็จปุ๊บนะ ประกอบกับที่เรามีภาวะไขมันเลือดค่อนข้างสูงนะครับไขมันก็อยู่ตามหลอดเลือดของเรานะฮะร่างกายของเราก็จะฟอร์มไขมันก้อนเล็กขึ้นมาที่เรียกว่าตัว rheumatoid node นะครับพอ เอ่อเมื่อไหร่ที่เกิดการอักเสบภายในนะครับก็ร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรค รูมาตอยด์นะครับเราก็จะเรียกคำว่าตัว rheumatoid node rheumatoid node ก็คือการที่ร่างกายของเรานั้นสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมาค่อยๆสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นค่อยไปตรงปลายลำไส้ใหญ่ของเรานะครับพอก็ ระยะเวลาที่มันนานขึ้นก็กลายเป็นเนื้องอกเนื้อเนื้อเนื้องอกเหล่านั้นเราก็จะเรียกว่าเป็นก้อนริดสีดวงทวารมันก็จะเกิดการแบบนี้ขึ้นมานะสังเกตไหมครับว่า เราก็จะทราบสาเหตุว่าทำไมเราท้องผูกนะครับเราท้องผูกแล้วนะฮะแล้วตัว ปลายลำไส้ใหญ่ของเราก็มีก้อนริดสีดวงทวารขึ้นมานะครับจากการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเยอะๆเข้าไปก็ดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับน้ำนอกจากไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ของเราไม่เพียงพอแล้วนะครับน้ำนะครับก็จะดูดซับของเราก็จะเหย ระเหยออกเร็วมากนะครับระเหยออกเร็วมากเพื่อระบายความร้อนออกออกไปนะครับน้ำจะเลี้ยงส่วนหนึ่งจะมาเลี้ยงที่เซลล์ของผิวหนังของเราไม่เพียงพอสิ่งที่มันตามมาก็จะเกิดการผิวแห้งผิวแห้งแต่ว่าตัวข้างในนั้นก็จะตัวเราก็จะเริ่มร้อนร้อนขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้เรื่อยๆก็เกิดอาการของผิวแห้งขึ้นมานะแล้ว นะฮะแล้วตัวแม้ทั้งตัวเซลล์ผิวหนังของเราก็ตามก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับผิวแห้งแล้วก็ผิวหนังของเราก็เกิดการอักเสบบางทีอักเสบมากๆเข้ายิ่งหลายท่านที่อาจจะทำงานที่มีแสงมีเจอแสงแดดนะครับมันก็จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะครับเหมือนผิวของเรามันจะเหมือนถูกไฟไหม้เลยนะผิวไหม้ง่ายแพ้ง่ายแพ้แสงง่ายแพ้แดดแพ้อะไรนะครับมันก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับหลายท่านเลยนะที่เจอปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วอย่างที่บอกไปนะครับที่บริเวณใบหน้าของเราใบหน้าของเราก็เกิดการอักเสบนะฮะตัวที่มันฝ้าขึ้นมาก็คือเป็น ผิวหน้าของเราอักเสบนะฮะที่เรียกว่าตัว butterfly หรือปีกผีเสื้อนะครับมันรักษาได้ไหมรักษาได้เมื่อไหร่ที่เรายุติการอักเสบภายในของเรานะครับใบหน้าของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ นอกจากตัว นะฮะ นอกจากตัว เรามีภาวะเลือดจางแล้วนะครับเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราไม่เพียงพอแล้วในน้ำเลือดเองนะครับก็ประกอบด้วยสารอาหารต่างๆนะครับเมื่อไหร่ที่เราเลือดจางสารอาหารเหล่านั้นก็น้อยลงตามไปด้วยสารอาหารเมื่อไหร่ที่เลือดจางนะครับสารอาหารน้อยลงสารอาหารที่จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นก็ ก็คือกลุ่มอาหารที่เป็นโปรตีนนะครับที่เรียกว่า ร่างกายของเราก็จะเอาโปรตีนในสารอาหาร เหล่านั้นนะครับมาสร้างอิลาสตินคอลลาเจนผิวหนังที่เป็นชั้นกล้ามเนื้อของผิวหนังของเรานะผิวหนังของเราก็จะยืดหยุ่นดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือดจางสารอาหารโปรตีนเหล่านี้ไม่เพียงพอนะครับ มันก็จะทำให้ผิวหนังของเรานั้นนะครับขาดอิลาสตินขาดคอลลาเจนใต้ผิวของเรานะครับความยืดหยุ่นของผิวก็จะไม่ดีด้วยรวมถึงผิวของเรานั้นความชุ่มชื้นก็จะหายไปด้วยนะที่เกิดจากความร้อนที่เกิดการอักเสบภายในร่างกายของเรามันหลายๆสาเหตุ มามารวมกันนะครับนะฮะมันก็เลยเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมานะฮะ สิ่งที่ ผมเจอเจอนะครับสิ่งที่ผมเจอเจอในคนไข้เองในคลินิกเองนะครับ ตัวการสำคัญนะครับที่เป็นตัวการที่ไปเร่งให้ตัวร่างกายของเราอักเสบภายในเรื้อรังตลอดเวลานะสิ่งที่ผมเจอเจอก็คือหนึ่งที่สำคัญมากก็คือในเรื่องของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนะครับเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบภายในร่างกายของเราตัวอาหารแสลงเองเป็นกฎธรรมชาตินะครับที่ Mor-A แพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาผมเองนะครับก็ได้เรียนจากครูบาอาจารย์มาแล้วก็ได้เอามาใช้กับคนไข้นานเข้านานเข้ามันก็เหมือนเป็นงานวิจัยนะครับที่ ทำให้เราทราบถึงผลอะไรที่ทานได้อะไรที่ทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์อย่างเดียวอะไรที่ทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็ให้ เป็นตัวการสำคัญด้วยเรื่องการอักเสบในร่างกายของเรานะครับเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะฮะสิ่งที่ทานได้นะครับสิ่งที่ทานได้เลยนะครับก็คือหมูนะครับหมูก็เป็นหมูสันในหมูแดงหมูปลาช่อนปลาทับทิมนะหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองเช่นในหลอดสีขาวนะครับอันนี้คือกลุ่มโปรตีนโปรตีนเหล่านี้นะครับผมเองให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผักล่ะคุณหมอที่ทานได้เลยผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับอันนี้นะครับผักทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับก็ปรุงให้อร่อยนะฮะพวกพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดทานได้กระเทียมเนี่ยทานได้นะครับนะยกเว้นหัวหอมอย่าไปทานนะครับแสลง นะฮะผลไม้ล่ะคุณหมอนะครับผลไม้ก็คือทานในสัดส่วนสาม ผลไม้นะครับที่ทานได้เลยก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับทานพอล้างปากพอนะฮะผักที่เมื่อกี้เนี่ยเราบอกไปก็คือทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่ง่ายเลยนะครับ เราทราบว่านะฮะนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นต้นเหตุก็คือเรื่องของไขมันสูงและจางนะครับแล้วก็มีอาหารแสลงเป็นตัวเร่งเร่งการอักเสบภายในร่างกายของเราการที่เราจะแก้ก็คือแก้ที่อาหารหรือแก้ที่การกินของเราเป็นหลักเลยครับนะฮะปรับการกินของเราส่วนข้าวเราคุณหมอไม่เห็นพูดถึงเลยนะครับผมเองในทางคลินิกก็พบว่าตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นนะครับเป็นอาหารแสลงนะครับดีมีประโยชน์ไหมดีมีประโยชน์แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเป็นของแสลงแล้วก็หลีกเลี่ยงท่านผู้รู้อาจจะพูดว่ามันดีมีประโยชน์นะอันนั้นไม่เถียงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอเจอในคลินิกเป็นแบบนี้นะครับท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านแต่ว่าผมเองถ้าเป็นคนไข้ผมแล้วนะครับผมก็จะให้งดนะครับงดทานไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้อง <coughs> ข้าวนะผมให้ทานข้าวสวย <coughs> ทานข้าวสวยนะครับแล้วก็ทานแค่สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อผมเองเน้นให้คนไข้นั้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับกับข้าวก็คืออที่เป็นโปรตีนนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผักที่ทานได้เมื่อกี้เนี่ยนะครับทานในสัดส่วน สามสิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสเหลืองนะครับแล้วก็ทานกับข้าวให้มันอิ่มนะครับทานกับข้าวมันอิ่มเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะฮะ การที่นะครับการที่ผมเองนั้นให้คนไข้เน้นทานโปรตีนที่ไม่แสลงแล้วก็ทานผักที่ไม่แสลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับในร่างกายของเราก็คืออะไรบ้างครับก็คือว่า เมื่อใดก็ตามนะครับที่ร่างกายของเรานั้นทานอาหารกลุ่มโปรตีนเข้าไปอาหารร่างกายของเราก็จะย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับกรดอะมิโนนะครับแล้วก็ทานผักผักนั้นให้ สารอาหารเป็นพวกวิตามินและไฟเบอร์นะครับวิตามินเหล่านั้นนะครับในทางชีวเคมีเราเคยเรียกว่า cofactor นะครับกรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายนั้นทำงานนะครับร่างกายของเราก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนเหล่านั้นนะครับก็จะสร้างไปเป็นตัวกล้ามเนื้อเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันรวมถึงตัวเม็ดเลือดนะครับรวมถึงตัว คอลลาเจนอิลาสตินนะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อชนิดหนึ่งนะครับ ที่ร่างกายของเราต้องการการที่เราเน้นทานกับข้าวแบบนี้นะครับเน้นโปรตีนกับผักที่ผมแสดงที่ ทานผักที่ผมบอกไปนะครับมันก็จะทำให้ ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับสารอาหารก็จะเลี้ยงตัวเซลล์ผิวเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อของเรานะครับมันก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าร่างกายของเราโปรตีน กับผักนะสังเคราะห์เป็นสายโปรตีนขึ้นมาสร้างเป็นอิลาสตินคอลลาเจนคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรา กล้ามเนื้อของเราก็จะแข็งแรงและก็มีความยืดหยุ่นนะครับในขณะเดียวกันความเข้มเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่ผมเองให้คนไข้นั้นนะครับทานข้าวทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยหรือพวกธัญพืชอื่นๆนะครับพวกอัลมอนด์แมคคาเดเมียอะไรต่างๆนะครับ นะฮะผมเองผมก็จะให้คนไข้ทานให้น้อยที่สุดนะครับหรือนะครับทานให้น้อยที่สุดนะฮะแต่ถ้าเป็นเอ่อเอาง่ายคือนะครับจำเฉพาะที่ผมพูดก็คือข้าวนะครับทานสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับนี่คือส่วนที่เป็นแป้งน้ำตาลที่เหลือนะฮะไม่ต้องทานนะครับไม่ต้องทาน นะฮะ อพอเราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับทานไขมันน้อยๆนะครับสิ่งที่ร่างกายของเราทำก็คือนะครับร่างกายของเราก็จะดึงเอาเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราขาดแป้งน้ำตาล นะครับร่างกายของเราก็จะดึงเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินที่อยู่ในหลอดเลือดของเรานะครับที่เป็นพังผืดต่างๆนะครับที่เป็นพวก ไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นออกมาใช้เป็นพลังงานร่างกายของเรานะครับไขมันจะเริ่มค่อยๆลดลงแต่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะร่างกายของเราจะก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้คนไข้ทำก็คือคนไข้ต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นได้ใช้พลังงานร่างกายของเราก็จะ ดึงเอาไขมันมาใช้นะครับเป็นพลังงาน นะครับการออกกำลังกายก็จะมีอยู่สองแบบนะครับที่ผมแนะนำก็คือว่าทำทั้งตัว cardio นะครับอย่างเช่นการเดินการวิ่งกันเร็วมากกว่าสามสิบนาทีขึ้นไปแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ weight การสร้างกล้ามเนื้อ bodyweight การสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับหลายท่านเลยที่ไม่ค่อยชอบฟังหมอเอก็คือในเรื่องของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลง ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เราหลายท่านก็มาสารภาพกับผมนะครับว่า เป็นอาหารที่เราทานประจำเลยคุณหมอนะครับเราไม่ทราบมาก่อนว่าอาหารเหล่านี้นะครับเราก็ทานประจำเขาบอกว่าดีมีประโยชน์เราก็ทานทานทานมันเป็นอาหารแสลงนะครับถ้าอยากท่านอยากหายไวนะครับท่านอาจจะยังไม่ได้เป็นคนไข้ผมนะถ้าท่านอยากหายไวอาหารแสลงคำหนึ่งขอให้งดไปเลยนะครับอย่าไปอย่าไปยุ่งเลยนะครับ นะพวกอาหารทะเลเอ่ยพวกไก่พวกไข่เอ่ยดีมีประโยชน์ไหมดีมีประโยชน์นะครับหมอไม่เถียงแต่อีกด้านหนึ่งเขาเร่งการอักเสบนะครับเร่งการอักเสบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่ หมอเอพูดให้ฟังนะครับถามบอกว่าขัดแย้งซะทีเดียวไหมก็ไม่ได้ขัดแย้งหรอกครับเพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพวกไก่พวกไข่อาหารทะเลมีประโยชน์ไม่มีแต่อีกด้านหนึ่งเขาเร่งการอักเสบเราก็ควรจะงดไปก่อนนะครับงดไปก่อนเอาไว้ให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงจริงๆก่อนค่อยกลับมาทานบ้างนะครับไม่ใช่ว่าอาหารแสลงจะงดทั้งชีวิตก็ไม่ใช่นะครับเราสามารถกลับมาทานใหม่ได้ถ้าเราแข็งแรงแล้วนะคะที่ร่างกายของเรามีภาวะเกิดการอักเสบภายในเรื้อรังเราท้องผูกเรื้อรังนะครับมีริดสีดวงทวาร ผิวก็ไม่ค่อยดีอันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับอาหารแสลงเองนะฮะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงที่ ไม่แต่งงานก็อยู่ที่เรานั้นทานเข้าไปเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผู้หญิงที่แต่งงานนะครับการร่วมเพศกันกับคุณสามีของเรานั้นก็มันก็เป็นปกติของชีวิตคู่นะฮะแต่ว่า ท่านทราบไหมครับว่าตัว อาหารต่างๆที่คุณสามีของเราทานเข้าไปดีมีประโยชน์แล้วก็เป็นอาหารแสลงนะครับ ที่ทานเข้าไปนั้นก็เอามาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิเหมือนกันนะครับ พอร่วมเพศกันคุณผู้ชายปล่อยเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเรานะฮะตัว ตัวน้ำเชื้อตัวอสุจินะครับหลังร่วมเพศเสร็จมันไม่ได้ออกมาทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งก็จะกักไว้ในช่องคลอดของผู้หญิงของเรา ช่องคลอดของผู้หญิงของเรานั้นก็จะดูดซับเอา สารเหล่านั้นนะครับเหมือนฮอร์โมนเพศชายนะครับเข้าไป ดูดซับไปใช้นะครับคุณผู้หญิงของเราก็ได้รับอาหารแสลงเช่นเดียวกันนอกจากเรากินแล้วนะครับเราก็ยิ่ง แล้วก็เราก็ได้รับจากคุณสามีนะครับยิ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามีของเรานะครับแล้วก็ ชอบทานอาหารแสลงเป็นประจำประจำเลยนะคุณผู้หญิงของเราก็จะได้รับอาหารแสลงอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับในกรณีนี้ผมเองก็จะแนะนำให้คนไข้นะครับหรือคนที่สนใจนะครับ คุยกับคุณสามีนะครับเวลาจะมีอะไรกันก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยแค่นั้นเองนะครับนะฮะแต่สังเกตไหมครับว่านะครับการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของท้องผูกนะก็คือการลดความร้อนในร่างกายของเราก็คือการที่เราหยุดอาหารแสลงนะครับนะใครอยากทราบนะครับว่าอาหารแสลงมีอะไรบ้างแบบละเอียดก็เข้าไปดูใน อี พี ที่หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปดก็คือทำสี่ข้อนี้โรคริดสีดวงทวารหายไวแน่นอนใน part หลังผมก็จะพูดถึง รายการอาหารแสลงอย่างละเอียดเลยนะครับแต่สิ่งที่ง่ายสุดคืออะไรบ้างครับก็คือว่าขอให้เราจำเฉพาะที่หมอเอพูดว่าทานได้เท่านั้นนะครับทานได้เท่านั้นแล้วก็ทานแค่นั้นแหละครับก็หมุนเวียนไป หลักการทานก็คือหิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อดนะครับอาหารแสลงคำหนึ่งนะครับเราจะทราบไม่ทราบก็ตามพอทานเข้าไปแล้วนะครับมันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบแบบต่อเนื่องอย่างยาวนานหลายวันเลยนะครับในนี้เป็นสิ่งที่ ผมเจอเจอในคนไข้แล้วก็ดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดนะครับนะฮะพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับความเข้มเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นไขมันจะเริ่มลดลงความชุ่มชื้นในผิวของเรามันจะกลับมาเองพวกฝ้าต่างๆมันจะค่อยๆทุเลาเองนะครับหลายท่านเลยนะครับยอมรับการจะมาทำแบบ Mor-A มันต้องใช้พลังใจนะครับใช้พลังใจค่อนข้างจะเยอะเลยผมเองก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับว่า สาเหตุของการกินนะครับมันนำไปสู่โรคเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็คือโรคของระบบภายในของคุณผู้หญิงเลยก็เกิดจากสาเหตุนี้แหละครับเป็นหลักนะครับเกิดจากสาเหตุที่ ผมพูดมาก็คือเรื่องของสาเหตุเดียวกันกับเรื่องของ ท้องผูกเรื้อรังนะครับริดสีดวงทวารนะครับระบบภายในของคุณผู้หญิงรวมถึงเต้านมรวมถึงไทรอยด์นะครับเยอะแยะมากมายเลยจุดนี้ มันเป็นจุดที่พาเราไปสู่โรคต่างๆรวมถึงเนื้อร้ายนะครับผมเองก็อยากจะฝากทุกๆท่านไว้นะครับว่า ทุกอย่างนะครับมันมีแนวทางในการแก้ไขนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือนะครับเราไปปรับการกินทานเฉพาะที่ที่หมอเอบอกเท่านั้นนะครับแล้วเริ่มออกกำลังกาย นะฮะเป็นวิธีการที่ลัดและง่ายสุดแล้วครับนะที่เอามาฝากทุกๆท่านนะฮะแต่ว่าท่านใดนะครับที่มีปัญหาในเรื่องเรื่องของโรคต่างๆโรคต่างๆนะครับที่อยากให้หมอเอดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผมเองก็มียาแผนโบราณนะครับเป็นยาชุดแรกนะครับในคอร์สสามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันนะครับก็มี เรียกว่ายาชุดปรับสมดุลนะยาชุดปรับสมดุลสำคัญอย่างไรยาชุดปรับสมดุลเป็นยาที่ไปหยุดภาวะการเสพภายในเรื้อรังนะครับภาวะร้อนในกระหายน้ำดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับเริ่มดีขึ้นจากค่อยๆดีขึ้นแล้วนะยิ่งถ้าท่านไหนที่ปรับอาหารทานอาหารตามที่ผมบอกได้นะครับไม่ทานอาหารแสลงเข้าไป ภาวะเรื่องของท้องผูกที่สุดวงทวารจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ชุดนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ ทานยาชุดฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับร่างกายของเราก็จะกลับมาแข็งแรงแข็งแรงเรื่อยๆความเข้มแข็งของเราเริ่มดีขึ้นอะไรต่างๆนะครับพวกผิวต่างๆพวกฝ้าต่างๆมันจะค่อยๆหายไปเองนะครับมันทุกอย่างมันมีที่มาแล้วก็ถ้าเรารู้ความลับมันก็มีวิธีการรักษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับท่านใดที่อยากจะรักษานะครับอยากให้หมอเอดูแลอย่างใกล้ชิดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับผมเอง หมอเอแล้วก็คุณหมอหนิงนะครับก็ดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ต้องห่วงจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับระยะทางไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการรักษาสิ่งที่สำคัญก็คือวินัยวินัยนะครับถ้าคุณมีวินัยมันก็หายไวนะครับเพราะหมอเอ ไปจัดการเรื่องวินัยเรื่องการอยู่การกินของท่านไม่ได้เรื่องการออกกำลังกายต่างๆทำไม่ได้ท่านต้องทำด้วยตนเองนะครับก็ขอขอบคุณท่าน ที่ ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจด้วยดีมาตลอดนะครับผมเองก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ